หน้ามันเป็นสิวเพราะกินเวย์โปรตีนจริงหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะคะว่าเวย์โปรตีนเนี่ยมีส่วนในการกระตุ้นให้ระดับฮอร์โมน ไอ จี เอฟ วัน เพิ่มสูงขึ้น ซึ่ง ไอ จี เอฟ วัน หรือ Insulin Like Growth Factor วัน เป็นฮอร์โมนที่สามารถกระตุ้นให้ต่อมไขมันเนี่ยผลิตน้ำมันขึ้นมาบนผิวหน้าเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้เกิดการอุดตันและทำให้เป็นสิวนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่เวย์โปรตีนเท่านั้นนะคะ ที่เพิ่มระดับ ไอ จี เอฟ วัน ยังมีนมวัวหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของนมวัว และของหวานหรืออาหารประเภทที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง ก็คือคาร์โบไฮเดรตบางชนิด เช่น ข้าวขาว ขนมปังขาว ข้าวโอ๊ต คอนเฟลก หรือมันฝรั่งนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นสิวควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้ และหันมาทานอาหารประเภทที่ช่วยลดระดับ ไอ จี เอฟ วัน แทน ได้แก่อาหารประเภทปลาที่เป็นแหล่งของโอเมก้า สาม เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาแมคเคอเรล และอาหารประเภทโปรไบโอติก ซึ่งงานวิจัยเนี่ยระบุว่าโปรไบโอติกสายพันธุ์ Lactobacillus rhamnosus เนี่ยสามารถลดระดับ ไอ จี เอฟ วัน ได้โดยตรงเลยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาสิวและผิวมันเนี่ยลองสำรวจอาหารที่รับประทานในแต่ละวันดูนะคะ อาจจะช่วยลดปัญหาสิวได้เยอะเลย